สวัสดีครับ คลิปนี้มาเตือนครับ มาเตือนสำหรับใครที่ ใช้นี่นะ สำหรับใครที่ หกออกห้านะครับ หกรู ดีแม็กนะหกออกห้านี่นะ หกออกห้า สำหรับใครที่ใช้ เตือนก็คือมันใช้กับยางอะไหล่ ห้ารูไม่ได้นะครับ นะ มันใช้กับยางอะไหล่ห้ารูไม่ได้ ใช้กับล้อ ห้ารูก็ไม่ได้นะครับ นี่นะ ใช้กับพวกล้อ โตโยต้านะ เนี่ยไม่ได้ รูได้นะ รูเป็นห้ารู ห้ารู พวกวีโก้ รีโวนะห้ารูได้ แต่ตัวนี้ไม่ได้นะ เนี่ย ถ้าใครใส่อะแดปเตอร์ ใครคิดว่าหายางอะไร พวกห้ารูมาใส่ใส่ไม่ได้นะสำหรับอะแดปเตอร์ตัวนี้มันต้องเป็น รูในใหญ่เป็นพวก พวก ที อี สามเจ็ด นะครับ นี่นะไอ้พวกล้อแต่งนะล้อแต่งรูนี้มันจะใหญ่ มันจะประมาณนี้มันจะใส่กับอะแดปเตอร์นี้ได้ ไอ้พวกห้ารูล้อเดิมไม่ได้นะครับ ล้อเบนซ์อย่างเงี้ยสี่รูร้อยอย่างเงี้ยไม่ได้ เข้าน็อตไม่ได้เลย อันนี้น่าเป็นห้าเออห้ารูร้อยก็ไม่ได้ นะ ฝากไว้ด้วย สำหรับใครที่คิดว่าใส่ยางอะไหล่ห้ารู อันไหนก็ได้ไม่ใช่นะครับ ต้องเป็นล้อซิ่งเท่านั้นห้ารูล้อซิ่งเท่านั้นนะครับ นี่นะ หรือไม่อย่างนั้น ก็จะเอาติดรถก็แนะนำเป็นหกรูเหมือนเดิมนะครับ เป็นล้อหกรูเหมือนเดิมดีกว่า เป็นยางอะไหล่เดิม นะ ถ้าใครจะห้อยไปด้วย เพราะว่า เราถอดอะแดปเตอร์ออกใส่ยางอะไหล่เดิม จะง่ายกว่า ถ้าไปหาล้อวีโก้ล้ออะไรมันต้องกลึงเบ้าในออก นะครับ ใส่ไม่ได้ฝากเป็นแนวทางนะครับนี่นะ หาล้อสับ หาล้ออะไรไม่ได้ นอกจากใครจะเอาเป็นล้อซิ่งเท่านั้น ล้อเศษมาทำล้ออะไร แต่มันน่าจะกว้าง หน้ากว้างแล้วมันใส่ข้างล่างมันจะเตี้ยนะครับ ฝากเป็นแนวทางนะครับ แล้วใครที่ใช้ห้ารู ต่ออะแดปเตอร์ออกมา นี่นะ เตือนไว้ด้วย เผื่อรถเสียข้างทางนะ เผื่อยางลงยางรั่ว ใส่ห้ารูไม่ได้ ก็คลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่างยาโมดิฟาย สวัสดีครับ